วันนี้วันเสาร์ครับ วันเสาร์ เสาร์ที่5นะครับ
มาอีกแล้วจำได้อยู่สวัสดีจ้า
5 กุมภาพันธ์คุณยายสวัสดีครับยายมาอีกแล้ว <laughs> อ้าว
สวัสดีจ้าสวัสดีสวยก่อนพระดาว
อ้าว พาเด็กๆมา เดินชมดอกทานตะวันแล้วมาให้อาหารช้างครับเหมือนเดิมนะครับโอ้โหกล้าๆกลัวๆ
อ่ะหนูให้เขา
อ้าว โอ้เสียงเคี้ยวนี่น่าอร่อยเลยนะครับ เอาแล้วเอาแล้วน้องผู้ไปทางนู้นคนเดียวเลยโอ้ไม่ธรรมดา
มาหนูจะ
นี่ เอ้าแค่นั้นบ่ลูก เอาอีกบ่
น้องทางโน้นไปลูก แบ่งให้น้องทางโน้นค่ะ
พาเดินมา เอาเดินไปลูกเดินไป หนูถือด้วยหนุนยายอยู่ทางนู้นอยู่แล้วนี่
ไม่หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวยายอยู่ทางนู้น
ไปหยิบตะกร้าเล็กมาอีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาทางนี้มาอยู่กับยายมาอยู่ข้างๆยายนี่มาลูก วันนี้ควานช้างเป็นคุณยายนะครับ
ป้อนเลยจ้า
ป้อนเลยป้อนเลยก็ส่งเลยลูกหนูก็ถือ
ป้อนเลยจ้ะ
ให้พ่อถือให้
หอม
สองโอ้กินเยอะเลย งานเห็นไหมนั่นแม่ไปแล้วนั่น ไปเดินเข้าไปใกล้ๆลูกไป
ได้ไหมได้ไหม
ก็ตอนแรกหนูก็ยังให้ได้เลย
อ่ะ
มิวสิกอยู่ข้างหลังเลยเว้ยกลัวเลย
อืม
ไม่ต้องกลัวลูก
ช้างใจดีอ้าวหมด กล้าให้ไหมล่ะ
หมดแล้ว
แก้วให้เพื่อนสวัสดีก่อนแก้วให้เพื่อนนั่ง
สวัสดียังไงครับสวัสดียังไงครับ ทำท่าสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีทางนี้
เฮ็ดจังไดสวัสดี
แก้วมาทางนี้นี่มาทางนี้ให้เพื่อนนั่งนั่ง เอานั่งลง เลยได้เที่ยวอาหาร
อยู่ทุกวันครับอยู่ที่บริเวณอบต.สังขะครับอันซีนสังขะจะอยู่ตรงนู้นนะครับถ้าเกิดเราเดินมาเที่ยวสวนดอกไม้เสร็จปั๊บนะเขาจะมี ช้างต้อนรับนะครับช้างต้อนรับอยู่2เชือกนะครับ นี่ครับ
นั่งลง นั่งลงสวยจะได้เที่ยวอาหารนั่งลงนั่งลงสวย
ในช่วงของ โควิดแบบนี้ครับช้างไปไหนมาไหนไม่ได้ก็เลยจะต้องมาประจำการนี่นั่งลงแล้วโอ้โห อันนี้คือช้างสวัสดีสวัสดีแล้ว
สวัสดีสวย
สวัสดีแล้วสวยๆแล้วเนี่ยน้องผู้น้องผู้
ยกขาสวย
ช้างสวัสดีแล้วนี่
ยกขาสวยเออ
โอ้สั่งได้เลยครับ
เออ
ถึงแม้จะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนี่สั่งได้เลย
เออเออ สวย
<laughs>
น้องเก่งมาก
อันนี้อายุเท่าไหร่บ้างครับนี่จักเดือนจักปีนี่
เกือบ20แล้วจ้ะ
20 เดือนบ่
จ้า20 ปี
20 ปี
จ้า หลายแล้ว
หลายแล้วเนาะ ทางด้านนู้นเอาไปดูด้านนู้นต่อครับ นี่ครับกลับมา ซอยเกษตรกรคนเลี้ยงช้างนะครับเกษตรกรแล้วก็ปลูกอ้อยปลูกยางน้ำ นะครับช่วยเหลือคนเลี้ยงช้างครับ ซึ่งกันและกันครับคนละ10 บาท20 บาทของเราในวันนี้ จะต่อชีวีทั้งช้างทั้งคนนะครับก็มาช่วยกันได้ครับ ยายก็อยู่ตรงนี้แหละน่า ให้อาหารช้างก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆครับ ทองมุเดินทางนี้ลูกไป อันนี้กัน มา เขาสวัสดีเราแล้วเมื่อกี้ นี่ กลัวๆอยู่ใกล้ๆกลัวๆ ให้เลยให้เลย <laughs>
ให้เขากินให้ทันก่อน
นะครับ โอ้เขาหยิบใส่ปากเขาครับ
ไม่ให้พี่เขาบ้าง
นู้นมีคนให้เยอะแล้วลูก
แบ่งกันแบ่งกันฝั่งทางด้านนู้นมีคนให้แล้วก็ต้องมาให้ทางนี้บ้าง กินดีกินดี
อ่า
ทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดราชการวันเสาร์อาทิตย์ก็มาได้วันปกติก็มาได้ครับ อันซีนสังขะครับ คนละ10 บาท20 บาทครับก็ถือว่าเป็นการช่วยช้างช่วยคนเลี้ยงช้างด้วยนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ก็มาครับมาเยี่ยมชมดอกไม้มา ดูช้างนะครับแบบนี้เลยเอาหมดอีกแล้วไปด้านนู้น โอเคนะครับก็พาเด็กๆครับไม่ มาให้อาหารช้างอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับไม่ต้องไปไกลถึงหมู่บ้านช้างนะครับ อันนี้คุณยายขายยังไงนะคุณแม่
อันนี้40มันมี40อันนี้ 100ค่ะ
อั นนี้ 40มาอันนี้40 บาทนะครับขนาดนี้40 บาทนะตอนนี้ก็จะเป็น100 บาทนะครับ ก็จะให้ช้างครับให้ช้างด้านนู้นนะครับนี่ แล้วก็จะมีแบบ ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆด้วยครับ ควานช้างนะครับ ถ้าท่านมาสุรินทร์นะครับถ้าท่านจะกลับไปเป็นของฝากนะครับก็สามารถซื้อไปได้
ใหญ่มาก
นี่ครับ
อันนี้เราซื้อแล้ว
ของเรามีแล้วลูก
มีตั้งสองอัน
หรือจะเป็นนี่งาช้างก็ได้ครับนี่ ก็ไม่แน่ใจว่าบูชานะครับเขาจะเรียกว่าบูชานะครับเขาจะไม่ได้เรียกว่าขายนะครับ
อันนี้ก็ อันนี้คือ
กำไล
ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
อะไร
งาช้าง
กำไร
พวงกุญแจ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะหางช้างบอก
ครับผม มันเป็นหางช้างที่มันหลุดที่เราได้ดูหางช้างก็จะมาสานเป็นแหวนครับ
นี่งวงช้าง ใช่ไหม
ไหน
งา
โอ้ภาพไม่ค่อยชัดภาพเบลอๆเอา ก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ ก็จะเป็นแหวนนะครับเป็นลักษณะนี้ ก็หลายแบบหลายราคาครับก็มาเลือกชมมาเลือกดูได้ครับ คุณยายจะอยู่ตลอดครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยครับมารอนักท่องเที่ยวอยู่
อันนี้สวย เหมือนพ่อซื้อ
ไฮไลท์ก็จะมี2เชือกอยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับผมสวัสดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ
นี่ไงหนูเคยมี